The Phantom of the Opera ปีศาจแห่งโรงอุปรากร ปีศาจแห่งโรงอุปรากรเป็นวรรณกรรมฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งประพันธ์โดยนักเขียนชาวฝรั่งเศสนามว่ากัสตง เลอรู เป็นแนวนวนิยายโกธิกแบบลึกลับสยองขวัญ ซึ่งอิงจากเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในโรงอุปราการนิเย่ของฝรั่งเศส และมีเนื้อหาที่กล่าวถึงความรักสามเศร้าระหว่างชายอัปลักษณ์ที่มีชื่อว่าอีริค หรือแฟนธ่อม คริสตินดาเอ ผู้เป็นนักร้องอุปรากรสาว ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขาเอง กับชายผู้มีนามว่าราอู ซึ่งเรื่องนี้จบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่เศร้าสลด นิยายเรื่องปีศาจแห่งโรงอุปรากร นับเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ด้วย เนื่องจากกัสตง เลอรู ได้เขียนขึ้นโดยได้แรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยนับจากช่วงเวลาที่เขาเขียนนิยายย้อนกลับไปประมาณ สามสิบ ปีก่อน ซึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความสนใจแก่เลอรูคือ การตกลงมาอย่างไม่ทราบสาเหตุของโครมระย้า ระหว่างอุปรากรเรื่องเฟลซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายคนและเสียชีวิตหนึ่งคน การจมน้ำเสียชีวิตของคนกลุ่มเล็กๆในคลองใต้โรงละครอย่างลึกลับ การเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาของเคราฟิลิป ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์โรงละคร และมีการพบศพของเขาที่ปากท่อระบายน้ำ เรื่องราวเกี่ยวกับผีในโรงละคร และการที่โรงละครจะต้องสูญเงินอย่างเป็นปริศนามากถึง สองหมื่น ฟรังก์ต่อเดือนในช่วงนั้น แม้ในนิยายผีแห่งโรงละครจะเป็นเรื่องที่พูดกันมากในช่วงเวลานั้นจริงๆ แต่แท้จริงแล้ว เรื่องของผีไม่ใช่เรื่องที่แพร่หลาย หากแต่เป็นเรื่องที่รู้กันลับๆเฉพาะในหมู่คนที่ทำงานในโรงอุปรากรเท่านั้น หรืออีกนัยหนึ่งคือ เรื่องของผีตนนี้โด่งดังขึ้นจากนวนิยายของเรอรูนั่นเอง กัสตง เลอรูได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาเชื่อเรื่องที่เขาเขียน และยังอ้างว่าระหว่างการซ่อมแซมโรงอุปรากรการนิเย่ เขาได้พบศพของมนุษย์ ซึ่งเขาแน่ใจว่านั่นคืออีริค ผีแห่งโรงละคร โดยอ้างว่าโครงกระดูกแหวนทองคำสวมที่นิ้ว ซึ่งตรงกับคำบอกเล่าของคนเปอร์เซียที่ว่าเขาได้รับแหวนทองคำจากคริสตินดาเอในวันที่เธอทิ้งเขาไป คริสตินได้สูญเสียพ่อและแม่จนต้องมาอยู่ที่โรงอุปรากรการนิเย่ มีโอกาสได้รับการสอนร้องเพลงจากครูที่ลึกลับที่เห็นพรสวรรค์ของเธอ ซึ่งเธอเรียกเขาว่าเทวดาแห่งบทเพลง เพราะความลึกลับและน้ำเสียงที่ไพเราะยิ่งกว่าเสียงของมนุษย์คนใดในโลกที่เธอเคยได้ยินได้ฟัง จากการเคี่ยวเข็นอย่างจริงจัง ในที่สุดเธอก็เก่งพอที่จะขึ้นร้องเพลงแทนคาร์ลอตต้าที่ป่วยได้ ซึ่งเหตุการณ์นั้นประจวบที่เคาฟิลิปได้เข้ามาเป็นผู้อุปถัมภ์โรงละคร ทำให้ราอูซึ่งเป็นน้องชายของท่านเขาและเป็นเพื่อนวัยเด็กของเธอ เกิดจำเธอได้และเข้ามาเชื่อมความสัมพันธ์กับเธอ เหตุการณ์นี้ทำให้อีริกอิจฉาและกลัวว่าจะถูกทิ้งจึงมาแนะนำตัวกับเธอในคืนคืนหนึ่ง และพาเธอไปยังถ้ำใต้ดินของโรงอุปรากร ซึ่งเขาใช้เป็นที่ซ่อนตัว คืนนั้นอีริกได้สารภาพรักกับคริสติน ระหว่างที่ร้องเพลงประสานเสียงกันนั่นเอง คริสตินอดทนต่อความอยากรู้อยากเห็นไม่ได้ และถอดหน้ากากของเขาออกทำให้เธอได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเทวดาของเธอไม่ใช่เทพจากสวรรค์อย่างที่วาดฝันไว้ แต่เป็นชายอัปลักษณ์ที่น่าสังเวชซึ่งถูกสังคมทารุณจนกลายเป็นคนเสียสติ คริสตินหวาดกลัวและขอร้องให้เขาปล่อยเธอไป ซึ่งเขาก็ยอมทำตาม โดยมีข้อแม้ว่าเธอต้องไม่แพร่งพรายเรื่องของเขาและติดต่อกับเขาตามปกติ ราอูแอบได้ยินคริสตินกับอีริกคุยกันในห้องแต่งตัว ด้วยความหึงหวงเนื่องจากเสียงของอีริกไพเราะอ่อนหวานมาก ราอูพยายามสืบหาว่าคริสตินแอบพบใครเป็นการลับๆกันแน่ จนกระทั่งในงานราตรีหน้ากากเมื่อคริสตินพาราอูออกจากงานเลี้ยง เพราะอีริกได้ปรากฏตัวในคราบมัจจุราชแดง เขาจึงคาดคั้นเอากับเธอ และรู้ความจริงว่าภายใต้ชุดมัจจุราชสีแดงนั้น คือคนบ้าอัปลักษณ์ที่มีความอัจฉริยะในตัว ทำให้เขาสบายใจและบอกเธอว่าจะปกป้องเธอ ทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจจะรักกัน และทำให้อีริกที่แอบฟังอยู่เสียใจมาก การพยายามค้นหาความจริงทำให้ราอูได้รู้เรื่องราวของอีริกจากชายลึกลับชาวเปอร์เซีย ส่วนอีริกนั้นเมื่อทนต่อความเสียใจและอุปสรรคที่บีบเข้ามาทุกทางไม่ได้ อีริกก็รักพาคริสตินไปขังไว้ที่ถ้ำใต้ดินของโรงอุปรากร และขอร้องไปจนถึงบังคับให้เธอเลือกเขา เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีคนตายจากการกระทำของอีริกมากมาย รวมทั้งเคาฟิลิป ทำให้ราอูลตัดสินใจตามหาเขาเพื่อช่วยคริสตินและล้างแค้น อีริกได้พบชาวเปอร์เซียที่บ้านและบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ชายชาวเปอร์เซียเข้าใจในความรักที่อีริกมีต่อคริสติน ในการพบกันครั้งสุดท้าย คริสตินได้ยอมเสียสละเพื่อช่วยชีวิตราอูล โดยก้มลงจูบอีริกอย่างไม่รังเกียจ ทำให้อีริกที่พิการทั้งร่างกายและจิตใจ ได้รับความสุขอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรกในชีวิต อีริกตัดสินใจปลดปล่อยคริสตินและลาอูลเป็นอิสระ จากนั้นก็ล้มป่วยด้วยความตรอมใจและเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในอีกสามสัปดาห์ถัดมา จากความโด่งดังของนิยายเรื่อง The Phantom of the Opera กัสตง เลอรู เขาแต่งเรื่องนี้โดยได้แรงบันดาลใจจากข่าวอุบัติเหตุโคมระย้าร่วงในโรงอุปรากรปารีส และการพบทะเลสาบใต้โรงละครแห่งนี้ เลอรูใช้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นนี้เป็นฉากหลังของนิยาย โดยเล่าเรื่องของชายพิการที่มีความสามารถทางดนตรี อาศัยและเติบโตอยู่ใต้โรงอุปรากร จากแนวทางเดิมของนิยาย The Phantom of the Opera มีความโดดเด่นในด้านการเล่าเรื่องจากปากคำของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ จึงทำให้นิยายเรื่องนี้แทบจะเป็นสารคดีรายงานข่าวสืบสวนกึ่งๆนิยายเขย่าวขวัญ โดยเน้นรายละเอียดที่ตัวปีศาจโรงละคร และตบท้ายด้วยความสะเทือนใจของรักสามเศร้า โดยที่ละครเพลงเวอร์ชั่นนี้เล่าเรื่องต่างออกไปจากนิยายโดยเน้นเรื่องของความรักเป็นหลักบทละครมีจุดยืนแข็งแรงอยู่กับความรัก ความทรมานของปีศาจโรงละครกับสาวน้อยนักร้องโอเปร่า ถือว่าผู้สร้างเรื่องจุดยืนได้ถูกทาง และทำมันได้อย่างถึงใจ